สี่ ข้อนายกสั่งการนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูเลยว่าไล่ไปทีละข้อเลยว่าจากที่ท่านโฆษกแถลงออกมานะครับไล่ไปข้อๆไปเลยนะครับสำหรับในเรื่องแรกนะครับก็คือท่านนายกเนี่ยสั่งให้กระทรวงการคลังเร่งนำผลจำนวนการพิจารณาอนุมัติผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสรุปผลให้เร็วที่สุดนะสรุปผลให้เร็วที่สุดในการดำเนินการคัดกรองนะครับตอนนี้เนาะก็คือคัดกรองจากจุดหรือหน่วยที่รับลงทะเบียนนะนำไปคัดกรองนะครับตอนนี้ทางกระทรวงการคลังอ้างว่านะครับหรือเขาชี้แจงออกมาว่าข้อมูลต่างๆที่มีการคัดกรองคุณสมบัติเนี่ยผู้ที่ผ่านหรือผู้ที่ไม่ผ่านเนี่ยจำนวน สิบเก้าจุดหกสี่ ล้านเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารกรุงไทยเนี่ยกำลังดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่แต่ว่าข้อมูลต่างๆยังไม่ได้อัปเดตและยังไม่ได้ส่งข้อมูลมาให้ทางกระทรวงการคลังนะครับทีนี้ให้กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับนายกสั่งให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปดำเนินการเร่งนำผลเนี่ยมาประกอบนะครับแล้วก็มาสรุปผลให้เร็วที่สุดนั่นเองแล้วก็มานำมาอนุมัติผลให้เร็วที่สุดนะครับให้กระทรวงการคลังไปบี้ต่อนะครับนายกสั่งมาปุ๊บกระทรวงการคลังจะต้องไปบี้ต่อนะครับกับผู้ที่ดำเนินการตรงนี้นะครับในส่วนของการตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะครับตรวจสอบคุณสมบัติเขาเรียกว่าการตรวจสอบคุณสมบัติก็แล้วกันจากที่ท่านเนี่ยเคยได้รับติ๊กถูกหนึ่งอันเนาะทุกคนเนี่ยคือเข้าไปสู่ในกระบวนการตรวจสอบนะยังไม่ได้ทราบว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะในการมีเครื่องหมายถูกสีเขียวหนึ่งอันในเว็บไซต์ลงทะเบียนเนี่ยเมื่อท่านเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับกรอกเลขบัตรกรอกวันเดือนปีเกิดเข้าไปจะขึ้นสถานะแบบนี้ทุกคนคือติ๊กถูกว่าเข้าไปสู่กระบวนการตรวจสอบเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยแหละ ทางนายกก็เลยสั่งมาว่าให้มันเร็วสิให้คลังเนี่ยนะนำข้อมูลเนี่ยมาสรุปผลแล้วก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยเนี่ยพิจารณาอนุมัติสักทีนะนี่นะครับก็อ่าอันนี้คือเรื่องแรกนะนะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือเตรียมเบิกจ่ายงบประมาณให้ทันวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เร่งรัดไปที่กระทรวงการคลังอีกเหมือนเดิมนะครับว่าให้เตรียมเงินงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้แล้วก็ดำเนินการใช้บัตรให้ทันวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นั่นเองนะครับและเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อไปข้อที่สามนะครับสำหรับในเรื่องของงบประมาณเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเบิกจ่ายได้เลยนะครับเตรียมเบิกจ่ายได้เลยอันนี้บอกไว้เลยว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมเบิกจ่ายได้เลยครม.หรือทางนายกทางคณะรัฐมนตรีไม่มีปัญหาสำหรับในเรื่องงบประมาณนะครับทีนี้มันจะเกี่ยวโนเกี่ยวโยงนะไปถึงในข้อที่สามนะครับสำหรับในข้อที่สามก็คือภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะต้องมีการดำเนินการประกาศผลนะนะครับจากที่ท่านโฆษกแถลงมาว่าใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เราจะมีการประกาศผลและให้คนที่ผ่านทำการยืนยันตัวตนคนที่ไม่ผ่านก็ทำการดำเนินการยื่นอุทธรณ์ตามแต่เรื่องของแต่ละคนสำหรับคนผ่านก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสให้เรียบร้อยแต่สำหรับคนที่ไม่ผ่านก็ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ต่อไปนั่นเองและช่วงระยะเวลาที่เหลือของเดือนนี้ผมบอกเลยว่าเหลือเวลาอีกประมาณสิบสามวัน สิบสามวันแต่ถ้าเราไม่นับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเราไม่นับวันเสาร์อาทิตย์และไม่นับวันนี้วันนี้คือวันพุธแล้วนะจะเหลือระยะเวลาอีกแค่เก้าวันเท่านั้นนะครับอีกเก้าวันเท่านั้น deadline ชี้ชะตาและไม่นับวันเสาร์อาทิตย์จะเหลือเวลาเพียงแค่เก้าวันเท่านั้นเพราะระยะเวลาในการยืนยันตัวตนผมบอกเลยว่าจะต้องให้เวลาประชาชนนิดนึงสัก สี่ถึงห้า วันอะนะให้มันได้จำนวนมาก่อนแล้วคนที่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยก็ใช้บัตรไปก่อนแต่ถ้าใครที่ยังยืนยันไม่เสร็จก็มาใช้ในเดือนถัดไปแล้วก็สำหรับในวันที่หนึ่งมีนาคมก็ย้อนหลังให้เขาอย่างนี้นะครับอย่างนี้น่าจะดำเนินการให้เสร็จแล้วทันนะครับคือระยะเวลาจริงๆแล้วหนึ่งคือสองสัปดาห์เนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็เป็นเส้นตายเลยนะครับเส้นตายเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกว่านะครับในห้วงระยะเวลาต่างๆเป็นอย่างไรสำหรับสองสัปดาห์ที่เหลือนี้นะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าข้อควรระวังในเรื่องของพรบนะครับ พี ดี พี เอ นะนะครับ พี ดี พี เอ ในการเปิดเผยนะครับรายชื่อนะครับของผู้ลงทะเบียนนะตรงนี้นะครับพรบ พี ดี พี เอ เนี่ยก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะเวลาเราเข้าเว็บไซต์ท่านสังเกตไหมว่าหรือเข้าไปที่เว็บของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อจะตรวจสอบเนี่ยนะมันจะมีให้กดยอมรับอ่าเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาให้กดยอมรับตอนนี้ทุกเว็บไซต์จะเป็นในลักษณะนี้เมื่อท่านกดยอมรับนะอันนี้คือเว็บไซต์ที่ถูกต้องปกตินะ เมื่อท่านกดยอมรับนั่นหมายความว่าท่านยอมที่จะให้ข้อมูลที่ท่านท่องอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านอยู่ที่มือถือของท่านนะให้กับหน้าเว็บไซต์นั้นไปใช้งานได้เหมือนกันนั่นเองยอมรับกดยอมรับไปนะครับแต่ถ้าเรากดไม่ยอมรับมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะเขาก็จะดึงข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปไม่ได้นั่นเองทีนี้ท่านนายกก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ก็คือการประกาศผลจะไม่ได้ประกาศผลแบบตู้มออกมาเป็นรายชื่อการประกาศผลสอบอะไรอย่างเงี้ยใครผ่านไม่ผ่านไม่ใช่เป็นปริ้นเป็นเอกสารออกมาแบบนั้นนะคือในลักษณะการปริ้นออกมาแล้วมาแปะหรือในลักษณะตรวจสอบให้กับบุคคลอื่นนะที่อยู่ในอำเภอของตนเองหรือที่อยู่ในหมู่บ้านของตนเองไปตรวจสอบมาแล้วก็นำทำการปริ้นออกมาอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่ามันจะผิดนะในเรื่องของพรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือในการนำข้อมูลมาเผยแพร่ตรงนี้นะครับมีข่าวมาเมื่อก่อนไงนะครับมีข่าวมาเมื่อก่อนเวลาถ่ายรูปลง Facebook หรือถ่ายรูปลงโซเชียลจะต้องเบลอหน้าของคนอื่นท่านจำได้ไหมอันนี้แหละคือกฎหมายอันนี้เลย พี ดี พี เอ เนี่ยแหละนะครับ พี ดี พี เอ เนี่ยแหละคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบางทีเราไปถ่ายรูปเขามาแล้วเขาไม่ได้อยากจะถ่ายรูปร่วมเฟรมกับเราเนี่ยเราต้องถ้าเราเอาไปลงโซเชียลเราต้องเบลอหน้าเขานะนะครับอันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาถ้าเขามาฟ้องร้องทีหลังว่าเอ้าเอาข้อมูลหรือเอาใบหน้าของเขาไปเปิดเผยได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็จะกลายเป็นคดีความกันขึ้นมานั่นเองนะครับเรื่องของข้อมูลหรือรายชื่อนะของผู้ลงทะเบียนก็จะต้องควบคุมตรงนี้ด้วยว่าอ่าเวลาเราตรวจสอบนะนะครับก็จะต้องไม่ให้เปิดเผยสู่สาธารณะนั่นเองจริงๆแล้วมันมันไม่ได้ยากนะครับสำหรับในเรื่องของ พี ดี พี เอ นะครับในเรื่องของอ่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันไม่ได้ยากถ้าถ้าเราตัวเราเองยอมให้เปิดเผยข้อมูลก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของข้อมูลของเราบางทีเราไม่อยากจะให้คน คนทั่วไปรับรู้อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่สมควรที่จะนำข้อมูลของเราไปเปิดเผยนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของการตรวจสอบนะแต่จริงๆแล้วนะการตรวจสอบมันตรวจสอบ ผลเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์อยู่แล้วนะเราต้องตรวจสอบด้วยตนเองหรือให้เจ้าหน้าที่ช่วยในการตรวจสอบให้แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่นำไปเผยแพร่ต่ออะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ก็นำข้อมูล ที่ได้นะว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านให้ท่านไปนั่นแหละนะครับก็น่าจะจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะแต่ก็ต้องระวังนะไม่ใช่ปริ้นออกมาแล้วมาแปะนะตามสถานที่ที่เป็นสาธารณะอะไรประมาณเนี้ยปริ้นมาแปะที่หน้าอำเภอปริ้นมาแปะที่หน้าธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้นะอันนี้นะครับโอเคนะนะครับสำหรับในเรื่องของสี่ข้อนะครับที่นายกสั่งการในการประชุมคณะรัฐมนตรีในเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีนี้ผมจะไปเน้นในเรื่องของข้อที่สามนะครับในเรื่องของข้อที่สองวันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันแน่นอนอยู่แล้วชัวร์อยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะนะครับถ้านายกสั่งการมาเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นแล้วเสร็จแล้วท่านน่าจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้แหละแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าหนึ่งถึงสองสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามในสไลด์ถัดไปนะครับสำหรับในเรื่องของสี่ข้อนายกสั่งการคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถทิ้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องนี้